คู่ไม้ต้องไกลกลับ มาลาลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ ผู้ใหญ่พันแปรไม่แน่นอน หนึ่งพรรษาลาบวชปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึก สึกมาก่อน ทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาวรณ์เหมือนหลอกล่อนตัวเราให้เฝ้ารอ วาดวิมานเอาไว้วิไลรู้จะเคียงคู่แนบข้าง สั่งเรือนหอ เหมือนจุดไตหนึ่งในน้ำพลันตำต่อ จะไม่ขอฝันค้างเลิกร้างไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้ว เขาเปลี่ยนแนวหลักฐานแต่งงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญครางช้ำฤดี ต้องอกหักรักสลาย เออเออ ต้องอกหักรักสลายไม่คันมากหญิงคนอยากหลั่งน้ำตาเมื่อหน้านี้ เฮิน <coughs> รอให้หม่นมองมัวชั่วชีวี เห็นชาตินี้บาปนำ ช้ำใจ ไปนาน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะแม่น้องสกอตบอกว่าบ๊ายบายค่ะ ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่น้องสกอตนะคะ อ้นอ้นบอกว่าสู้ๆเฮงๆจ้าขอบคุณค่ะ ทักทายทักทายนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณจ้า ขอบคุณอ้นอ้นนะคะ ใช่เธอที่เกิดเป็นชาย มิเป็นทาสใคร แต่มีน้ำใจล้นปิ่ม ทั่วโลกข่าวขานขนานนามใช่ชื่อสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม ทั้งได้ชื่อได้ชื่อว่าไทย มีเป็นมาจากไหน ไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำขุ่น มาถึงใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับคำขาน ชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ เตือนท่านผู้อาศัยทำอะไร ให้ไทยเรา ราน แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั้นเนรคุณ ขอบคุณอ้นๆนะคะขอบคุณ ขอบคุณอ้นๆนะคะ ขอบคุณแม่น้องสกอตค่ะ <clears throat>